สวัสดีครับ กาแฟเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมมากที่สุดชนิดหนึ่ง เรามักดื่มกาแฟเพื่อเติมพลังความสดชื่น ปลุกให้ร่างกายตื่นจากความง่วง คอกาแฟหลายท่าน ก็อาจเคยได้อ่านบทความที่บอกว่าการดื่มกาแฟนั้นมีประโยชน์ บางบทความก็บอกว่าหากเราดื่มกาแฟมากจนเกินไป ก็อาจก่อให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีได้ และบางบทความก็มีการเตือนถึงบุคคลที่ไม่ควรดื่มกาแฟ และ สิบเอ็ด บุคคลที่ควรระมัดระวังในการดื่มกาแฟจะมีใครบ้างนั้น ถ้าคุณพร้อมแล้วไปดูกัน หนึ่ง คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์และคุณแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตร คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ถ้างดกาแฟได้เป็นดีที่สุด หรือปริมาณที่ได้รับคาเฟอีนควรไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือเทียบเท่ากับกาแฟสำเร็จรูปไม่เกิน สอง แก้ว หรือเท่ากับกาแฟสด หนึ่ง แก้ว เพราะฤทธิ์ของกาแฟหากได้รับมากกว่านี้อาจทำให้เสี่ยงต่อการแท้งบุตร คลอดก่อนกำหนด หรือร่างกายทารกไม่สมบูรณ์ นอกจากนี้มีการศึกษาพบว่าคุณแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตร คาเฟอีนในกาแฟสามารถผ่านน้ำนมมาสู่ลูกได้ ทารกจึงอาจได้รับผลจากคาเฟอีน ไปกระตุ้นสมองทำให้ตื่นกระวนกระวาย ไม่ยอมนอน ทั้งอาจมีผลกระทบต่อกระเพาะและลำไส้ของทารกได้ สอง ผู้ที่มีอาการนอนไม่หลับ กาแฟทำให้รู้สึกตื่นตัวปลุกสมอง ให้ตื่นไม่ง่วงนอน ซึ่งเป็นผลมาจากคาเฟอีน ผู้ที่มีอาการนอนไม่หลับ ควรสังเกตลักษณะอื่นๆของตัวเองด้วย เช่น การดื่มกาแฟในตอนเย็น ทำให้นอนหลับยากในตอนกลางคืนหรือไม่ เพราะกาแฟมีผลต่อร่างกายแต่ละคนแตกต่างกัน ดังนั้นคนที่มีอาการนอนไม่หลับ ก็ควรงดดื่มกาแฟในตอนเย็น เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อการนอนหลับ สาม ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ผู้ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟปริมาณมากในเวลาใกล้เคียงกัน เพราะจะส่งผลให้ระดับความดันโลหิตสูงขึ้น เพิ่มการทำงานของหัวใจ ทำให้หลอดเลือดหดตัว โดยควรดื่มกาแฟเพียงวันละครั้ง หรือให้ห่างกันอย่างน้อย สี่ ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ เพราะฤทธิ์ของกาแฟจะส่งผลต่อความดันโลหิตได้นานถึง หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง และสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจไม่ควรดื่มเป็นอย่างยิ่ง สี่ คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง การดื่มกาแฟส่งผลให้คอเลสเตอรอลและไขมันชนิดอื่นๆในเลือดสูงขึ้น ดังนั้นคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟสดหรือกาแฟต้มที่ไม่ผ่านการกรอง เพราะฤทธิ์ของกาแฟอาจทำให้ร่างกายคุมระดับไขมันในเลือดได้ไม่ดี ห้า ผู้ป่วยโรคเบาหวานมีรายงานว่า กาแฟอาจส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยโรคเบาหวานได้ ดังนั้นผู้ป่วยโรคเบาหวานแบบที่ควบคุมไม่ได้ ควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟและหมั่นตรวจระดับน้ำตาลในเลือด สำหรับคนที่ควบคุมน้ำตาลได้ดี ให้ดื่มในสัดส่วนที่พอเหมาะ พยายามหลีกเลี่ยงกาแฟที่มีการเติมนมและน้ำตาลไปจนถึงครีมเทียม หก ผู้ป่วยโรคต้อหิน ผู้ป่วยโรคต้อหินไม่ควรดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีน เพราะอาจทำให้ความดันภายในดวงตาสูงขึ้น ซึ่งรวมไปถึงเครื่องดื่มชูกำลัง ชา น้ำอัดลม และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนด้วย เจ็ด ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุน การดื่มกาแฟที่มีคาเฟอีน อาจทำให้แคลเซียมถูกขับออกทางปัสสาวะมากขึ้น ซึ่งทำให้ความหนาแน่นของแร่ธาตุในกระดูกลดน้อยลง ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุนจึงควรจำกัดปริมาณในการดื่มกาแฟในแต่ละวัน ไม่ให้เกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือประมาณ สองถึงสาม แก้ว และอาจรับประทานแคลเซียมเสริมเพื่อทดแทนแคลเซียมที่สูญเสียไป แปด ผู้ป่วยที่มีอาการลำไส้แปรปรวน หรือผู้ที่มีอาการท้องเสีย สำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้แปรปรวน หรือผู้ที่มีอาการท้องเสียอยู่แล้ว ไม่ควรรับประทานกาแฟ เพราะสารคาเฟอีนในกาแฟอาจไปกระตุ้นอาการปวดท้องและอาการท้องเสียให้เพิ่มขึ้นได้ โดยเฉพาะเมื่อรับประทานในปริมาณที่มาก เก้า วัยทอง เมื่อก้าวเข้าสู่วัย สี่สิบถึงห้าสิบ ปีขึ้นไป ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเพศลดลง และส่งผลเสียต่อสุขภาพของผู้ที่ดื่มกาแฟมากเกินไป ซึ่งมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือด ความดันโลหิตสูง และการสูญเสียความหนาแน่นของมวลกระดูก สิบ ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร ผู้ที่เป็นโรคกระเพาะอาหารควรงดดื่มกาแฟ เพราะกาแฟจะกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำย่อยออกมามากขึ้น จึงเป็นผลทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหาร ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มกาแฟ โดยเฉพาะเวลาท้องว่าง สิบเอ็ด ผู้ที่มีภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี หนึ่ง เป็นวิตามินที่มีคุณสมบัติช่วยรักษาสมดุลเกี่ยวกับระบบประสาท เพราะฉะนั้นผู้ที่ร่างกายขาดวิตามิน บี หนึ่ง อยู่แล้ว ควรงดดื่มกาแฟไปเลย เพราะกาแฟจะยิ่งไปขัดขวางกระบวนการดูดซึมวิตามินดังกล่าว ให้ทำงานบกพร่องมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้มีปัญหาต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด ระบบสมอง ระบบประสาทตามมาด้วย และนี่คือ สิบเอ็ด บุคคลที่ควรระมัดระวังในการดื่มกาแฟ ถึงแม้ผู้ป่วยหรือคนที่มีภาวะของบางโรคอยู่อาจไม่ควรดื่มกาแฟ แต่ก็ไม่อยากให้มองว่ากาแฟเป็นผู้ร้าย เพราะจริงๆแล้วหากดื่มอย่างเหมาะสม กาแฟก็มีประโยชน์ต่อร่างกายอยู่ไม่น้อยเลย สามารถดื่มได้ แต่ต้องจำกัดปริมาณไม่กินหวาน ไม่ผสมครีมเทียม หรือน้ำตาลในปริมาณที่มากเกินไป เพราะอาจเพิ่มไขมันและน้ำหนักตัวได้ เฉพาะคนที่มีอาการของโรคดังกล่าว รุนแรงจริงๆเท่านั้นที่ควรหยุดกินกาแฟก่อน เราควรดื่มกาแฟวันละกี่แก้ว ทางองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกา เอฟ ดี เอ ออกมาชี้แจงว่า หากคุณดื่มกาแฟในปริมาณปานกลาง หรือไม่มากนัก คาเฟอีนจะไม่มีผลต่อสุขภาพ คือไม่เกิน สามร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือเท่ากับปริมาณกาแฟ สองถึงสาม แก้วต่อวัน